สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผม มาพี่น้องมื้อนี้ได้กุ้งกุร่าดำมาเฮ็ดจังไดกินแม่
คั่วกิน
โอ้กุ้งอันนี้มันคือเหลียงสมงามแต่ว่าเนาะ
อืมก็มันงามเนาะ
เออเหลียงสมงามก็กุ้งขาวเลยเด้พี่น้องออกแดงๆเลยอ้าวขัวกุ้งแล้วเฮ็ดหยังอีกเนาะบัดนี้
ตำข้าวปุ้นจ้า
เฮ้ยเอาบัดโขกเข้าไป จีตำยังครับ
ตำข้าวปุ้นจ้า
เบ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยยังไงกับว่าเบิ่งก็ยังซองในกกอยากให้พี่น้องเห็นความเผ็ด
ไอ้พ่อมากอกข้าวเบิดละบอก มีบ่จักหน่วย มากอกมาใส่นี่
พี่น้องบ่ได้ตำเผ็ดๆแบบนี้กินหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
อืม เรียนใส่เข้าไป สดกินในเด้อใส่แล้ว
บ่
<laughs> เอาแต่
ใส่มันนวดเลย
เอาแต่ทำไมมันนั่นความสมของมันมาแซ่บนะแม่เนาะ
แม่นแล้ว
อืม
ใส่หลายๆแต่ตามข้าวปุ้นนี่ต้องใส่หลายๆเขาอ่ะ
อืมสีสันงามบ่มพ่อเทิร์นเอาเมื่อหล่นยังหน่วยเดียวนึงอะนะ
บ่
เอาที่จงไว้ยังหน่วยเดียวนั่น
บ่มันโคตรโหเท่าไหร่
เอาโลดหน่วยเดียวนึงแม่มันไม่ใช่ยังกินได้ย้อนหน่วยเดียว อืมอืม เอาบัด
ว้าว
แดงจึ้งครึ่งมาเนี่ย หามหามากอกมาหาม โอ้มันแล้วน้ำนี่บ่แล้ว มันคือบักเวอร์แต่นั้น บักเวอร์หรือบักหน้าวันเปียกนาปัน โอ้ เพียว ปลาเนกขวด ใส่เข้าไป โอ้
ลิ้นข่อยก็เป็นตายตายแบบนี้
ได้ตายแบบได้นอนบ่เนี่ย
ทักมันบ่มีรสชาติไง
กินแต่ของหวานไหน กินแต่พวกอเมซอนไหล
น้องยังไม่ได้กินเลยมึง
ใส่ข้าวปุ้นพี่น้องมัน
เอาเดี๋ยวนำเขาเอาไว้เสเขาปุ่นเขาบอลโยนมักนาวลงไป
ว่าเป็นยังของเน่าเลยเลย ใส่จวด สองซับเลยดิแม่
อืม
อืมเอาหลายคนเนาะ สองตับเลยพี่น้องเลย
ซอยกันกิน
ใส่ตับที่สองโอ้เต็มหก โอ้พี่น้องเลย โอ้เอาเนาะ
อืม
กินกัน เสร็จแล้วพี่น้องครับใส่ละผักเข้าที่ใส่แล้วเนี่ย เอาผักมานำเด้อทำเด้อ
กุ้งสด
จัดมา พี่น้องแซ่บมันนี่ดิบเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นสุกมา
อืม
มาพี่น้องมา อืมคักเจ้า ได้ขากล่องไม่เด้ สำบายอย่างนั้นลิลี่เข้ามาเลยลิลี่ นั่งบนเจ้าลิลี่ เออได้ไหม
ที่นี่นะ
มากินขี้มูกมาย่อยอีกเจ้า
ก็ก็อีมานั่งข้างนี้มาเจ้า
อาจารย์เรา
อืม อืมพี่น้อง
กุ้งอันนี้แซ่บ
อืม
สวัสดีเด้อจ้า
ดีครับ
อืม มา ตักแค่นี้ กุ้งกุลาดำเนี่ยนี่จะได้ลองกินกุ้งกุลาดำ เอาน้ำมันตักไม่ข่อยละบอก
ๆก็บ่เอาขี่มันออกนะบ่
ข่อยบ่เห็น
คุณเจ้าบ่เอาขี่ออกบ่
เอาออกไปได้หน่อยดิ
ส่วนออก
ออกแล้ว
ดูเอาออก
พี่น้องเอ้ย
เนื้อมันแน่นแน่น
อืม
ม้วนม้วน
อืม กุ้งกุลาดำมันอยากเนื้อแน่นเนี่ย
ครับ
อืม
เสียบเสียบ
ครับ
ครับ
อืม
เวลานอนบ่
ยังยังเหลืออยู่
ถ้าแม่บ่นอนบ่นอนดอกมะนาวนะ
อืม
อืม
ลมกับปิดเองอีกเขาเปิดให้กับปิด
โอ้ยเผ็ดได้ใจ
ให้ฮอนๆอันนี้ให้ขา
อืม
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ตำข้าวปุ้นแซ่บบ่
เสียบ
โอ้แซ่บเลย ป้าพี่น้องมาดู <laughs> สองทีแล้วพี่น้องเด้อขออนุญาตมือเนาะครับเนาะกันบ่ใส่มือบ่แล้วพี่น้อง
กุ้งเป็นรู
กิน กินแล้วคนที่ไปอาบน้ำแล้วหอย หอนปานนี่อาบแล้วอาบอีกมื้อละสามสี่เที่ย
ผ้าผ้าเปี้ยงพญายเผ็ดอาบน้ำสามเถื่อ
มันฮ้อนไหมแม่เห็นเลย อยากให้ป้าป้าก็ไปซื้อปลาไหลไฟฟ้ามาที่แบบ <laughs> เอามาว่างใส่เบาคอเลยก็ฟาดโดนแล้วอืม
มันสดอะไรบอก
อืม ตายพุ่นหรอก
มันเป็นปลา มันคือมีไฟฟ้าอยู่ค่ะ
ธรรมชาติก็หายมาเด้อ ภาษาอังกฤษคน มันแต่จระเข้ก็ยังไต่
ขนาดนางมันนาก็ดอก
อืม ถือมันช็อตก็จังๆนี่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
นอกจากมันช็อตผิวเผิน แต่ไปไปสู้มันนิดเดียวนี่มันก็อาจจะบ่ตายดอก แต่การทิมโตมันฆ่าเลยเนาะ โตมันฆ่าเลยนี่ก็อันเดสโมเล่ด้วยแหละ แห้งกว่าไฟบ้านพุ่นแล้ว
เอาเพียง เพื่อน
เบิ่งใน ทีวีคือวันบ่ใหญ่ซื่อเด้เนาะครับเนาะแต่เห็นโตกินมันโตใหญ่เท่แม่ป่าเนี่ย
สั่นแขนผู้บ่
โอ้ยมันสำคัญกล้วยเฮาบ่เนาะ สำคัญแข้งเฮาบ่เนาะปลาไหลไฟป่า
ทำจะนองเอาตลาดเห็นในเด้อนางคิง ไปซื้อหยับยอยยานาง
เออ
ก่อนสิแกงขี้เหล็ก
เอาเอาไปแต่ใส่มือน้ำเราทำไมวะมันบ่ได้ขึ้นเป็น
แกงผักขี้เหล็กมันบ่มียานาง ไปซื้อน้ำมันนะ
เดี๋ยวขออภัยเด้อพี่น้องเด้อชุ่มหลังกล้องมาเนาะ
อืมจับ
ครับ
บ่ได้กินหลายมื้อเนาะ
แม่น
ตำข้าวปุ้นมันก็สุดยอดเนาะ
ก็ประทับใจขาดังกล้องไงสามารถซื้อมาได้ถูกใจดีขาดังกล้องตัวนี้ มันมันมันฐานดีเนาะครับเนาะมันมั่นคงมันแน่นไม่ไม่ออก แต่แม่ไปเที่ยวทะเลตั้งอยู่ทะเลล่มมากกับบ่ล่มได้เนี่ย
มีใหญ่กว่านี้เนาะคิงพันพันหนึ่งร้อยเนาะ
แล้วก็มันมีฮอตตาวัดน้ำไว้ด้วยครับว่าอันใดตรงเป๊ะบ่เป๊ะ
ตัวพันหนึ่งร้อยแห้งคัก
ยอด
ยังไงพี่ลึก
อืมบัก
โอ้
สูง
นักหนึ่ง
สูงกว่ารถอีกเด้อบัดนี้
ปะ บ่ดอกซ้ำนี่ก็พอแล้ว อันนั้นสำหรับคนเฮ็ดหนังเรา
นั่นแหละ
<laughs> เนาะครับอืม เฮ็ดซีรีส์ไปแล้วช่วงนั้นน่ะ อืม
อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันอิ่มปรุงย่างก่อนกินเบิ่มเนี่ย กินไหมนี่
เออกินเด้อกุ้งเด้อ
เอาสิไว้ลวกกิน
อืม
ลวกสุกๆเอา
อืม
เบื่อดิบแล้ว
อืม
อิ่มแล้วค่ะ อะ
ก็หาที่นั่นแหละ
เออ เอาก็อิ่มแล้ว
<laughs> เอาเมื่อในนี่นาเป็นแบบเส้นกระปุนนี่ก็เต็มลืมข้าว <laughs> ยังอยู่ดักเอาเส้นมาอีกอยู่ ลืมข้าว
เพิ่งจะถ่ายทำกับดอกกระเดียบ่
เอาโอเคเพชรบ่
อืม
เอาสันพี่น้องเอา
ฮะ
อืม สำหรับคลิปนี้ไว้ทำนี่แหละพี่น้อง ก่อนใบโพลาน้องมนต์สิขึ้นน้อยดีเนาะ
โยเผ็ดเนาะพี่น้อง
ก่อนไม่คลิปหน้าครับ
จ้า
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เอากินอันนี้เห็ดแล้วแล้วสิเห็ดยังต่ออีกนางคิง
ทอดขัวไข่ก่อน
ขอไข่สิ
อืม
โอ้เผ็ดบ่ฮะเนี่ย
ฮะ
เผ็ดแห้งที่กว่าไข่บ่
ขัวไข่ไปกินขัวไข่
อืม อืมพอละ ขุบใส่เลยคนคนคนเลยอืม อ่าใส่อิ้วมาใส่บัดนี้ เพิ่นสิขัวไข่ให้นางอันมานาน้อย มานาน้อยจะกินข้าวว่าซั่น เอาใส่อิ้วมาสีใส่เลย ใส่อีกใส่อีกพอ
อืมเค็ม
คนเลยบัดนี้ เอาถ้วยมาบัดนี้ พอแล้วสุกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อนพี่น้องพอเราคอยกับเพชรสิตายแล้ว
ไปกันเด้อ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้า